อ่ะนะครับวันนี้สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องไปทำบุญนะครับทำบุญชักพระนะครับชักพระประเพณีของอ่าคนภาคใต้นะครับยังไงนะครับก็จะพาพี่น้องไปชมไปดูกันนะครับว่าเรือพระอ่าเป็นยังไงนะครับว่าเขาอ่าทำยังไงนะครับวิธีการนะครับชาวบ้านเข้ามานะครับแต่ละหมู่บ้านเขาก็จะทำกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าหมู่บ้านของชุมชนไทยพุทธนะครับที่อยู่อ่า พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ทุกที่นะครับไม่ว่าจะเป็น นราธิวาสนะครับไม่ว่าจะเป็น แถวนราธิวาสนะครับหรือว่ายะลาปัตตานีนะครับถ้าเกิดว่ามีชุมชนไทยพุทธนะครับเดือนนี้หรือว่าวันนี้นะครับเขาก็จะเริ่ม ทำรถพระขึ้นมา ไปเราจะไปดูของหมู่บ้านของเรากันนะครับ นี่ มึงรู้ไหมมึงเหลือตัวเดียวนี่ที่เหลือเพื่อนมึงแม่แม่มึงกินหมดเลย แม่มึงกินหมดเลยนะกูบอกไว้ก่อน เขาไม่กินมึงนี่มันบุญหัวแล้วนะ นะสีนิน สีนิน เขาไม่กินมึงนี่บุญหัวเลย โตแล้วพี่น้อง อ้วนตะบุเลย ไปพี่น้องถึงเวลาลากแล้วครับ
ไอ้โด่งไปไหลไป
ไปแม่ย่างแม่
ไม่ไหวแล้ว
หน้ามืดเหรอ อ่ะนะครับผมก็ลากมาถึงปากทางนะครับแล้วที่เหลือก็อีกหลายสิบกิโลนะครับนะก็ให้เขาไปดำเนินการเอานะครับก็มาส่งชักพระนะครับเพียงเท่านี้นะครับนะก็ก็มาถึงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเขาก็เดินทางต่อไปอีกนะครับระยะทางหลายสิบกิโลนะครับนะอันนี้ก็ชาวบ้านนะครับชาวบ้านไทยพุทธนะครับเขาก็มา อ่าลากพระชักพระได้อ่าส่งถึงปากทางนะครับคนแก่ๆอะไร แม่แม่ป้าป้าทั้งหลายนะครับเขาก็จะกลับอ่าบ้านนะครับ มาส่งมาส่งปากทางก็พอนะครับ แล้วก็รถพระก็จะไปอีกนะครับไปอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ และเสร็จสิ้นนะครับมาส่งเรือพระก็ทยอยเดินกลับกันนะครับกลับบ้านกันนะครับ ก็ลากพระชักพระมาส่งปากทางก็พอนะครับตอนนี้ผมก็เดินทาง จะเดินกลับไปทำงานปฏิบัติหน้าที่เช่นเคยนะครับวันนี้ก็พาพี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับนะมาทำบุญนะครับอ้าวหลวงตาไม่ไปกับเขาเหรอ ไม่ไป <laughs> ทำรถพระทำเพื่ออะไรนะครับทำเพื่ออะไรก็ ทำเพื่อให้คนมาทำบุญนะครับคนที่มีจิตศรัทธานะครับมีจิตศรัทธาเช่นไทยพุทธนะครับมาทำบุญนะครับมาทำบุญกันนะครับทุกปีจะมีแบบนี้นะครับบุญออกพรรษานั่นเองแถวภาคอีสาน นะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับแถวนี้เขาจะเรียกว่า ทำบุญชักพระกันนะครับชักพระเขาจะทำรถขึ้นมานะครับทำรถขึ้นมาแล้วก็จะเป็น แนวทางที่ประดับประดานะครับประดับให้มันตกแต่งให้มันสวยนะครับแล้วก็เอามีมันจะมีบาตรนะครับมีบาตรพระแล้วก็ไว้ใส่ ปัจจัยต่างๆนะครับในการทำบุญนะครับผมก็ไปทำเรียบร้อยนะครับผมทำเรียบร้อย ก็ขอให้บุญกุศลนะครับกลับไปหาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนผมตลอดมานะครับก็ขอบคุณมากนะครับ หลังจากที่ เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นรอกันนะครับรอกันตั้งแต่เช้านะครับหลังจากที่ชาวบ้านมาตอนเช้านะครับแล้วก็ ถึงเวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับเจ็ดโมงครึ่งก็เริ่มลากรถแล้วนะครับเริ่มลากรถลากไปไหน นะครับก็คือลากรถก็ทุกคนนะครับทุกคนในหมู่บ้านเลยนะครับชุมชนไทยพุทธนะครับตรงนี้มีอยู่สองชุมชนนะครับที่ติดติดกันนะครับก็จะลากรถที่ ลากลากที่มีเชือกผูกนะครับเขาเรียกว่าลากพระชักพระนั่นเองนะครับลากไปปากทางนะครับไปส่งปากหมู่บ้าน นะครับไปส่งปากหมู่บ้านแล้วก็มันก็จะมี มีการขับรถไปนะครับมีการขับรถไปอีกจังหวัดหนึ่งนะครับจังหวัดหนึ่งนะครับที่เขาไปทำบุญกันนะครับนั่นก็เป็นจังหวัดยะลานะครับจังหวัดยะลาก็เป็น ศูนย์นะครับศูนย์สนามกีฬาใหญ่ตรงนั้นนะครับทุกที่ทุกสารพัดนะครับวันนี้เขาทำบุญกันที่ยะลานะครับถ้าเกิดว่าใครต้องการทำบุญนะครับต้องการไปชมไปชมเรือพระที่สวยนะครับบางที่บางครั้งนะครับบางคันนะครับสวยมากนะครับคล้ายๆแถวอุบลบ้านผมก็ จะเป็นเทียนพรรษา นะครับแห่เทียนพรรษาก็จะประมาณนั้นนะครับก็เขาก็แต่ตกแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านไหนที่เป็นชุมชนไทยพุทธนะครับเขาก็จะนำรถขึ้นมานะครับนำรถขึ้นมาแล้วก็ประดับประดานะครับประดับประดาให้มันสวยนะครับแล้วก็ขับไปนะครับขับไปที่สนามกีฬานะครับศูนย์รวมนะครับศูนย์รวม เรือพระต่างๆนะครับตรงนี้ก็เป็นชุมชนไทยพุทธนะครับเขาก็ทำมาทำขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้งหนึ่งลำนะครับหนึ่งคันนะครับต่อปีต่อครั้งนะครับจะไปตรงนั้นนะครับไปทำบุญให้ทุกคนนะครับเวลาเขา หยอดเหรียญใช่ไหมล่ะนะครับเขาก็จะเดินรอบนะครับเดินรอบนะครับมันมีเป็นร้อยๆคันนะครับรถพระ นะ มีเป็นร้อยคันเราจะเลือกว่าเราจะทำบุญ บาทตรงไหนนะครับเราก็เลือกทำทำทำไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับนะเราไปแลกเหรียญมันมีจุดให้แลกเหรียญอยู่นะครับเราก็แลกเหรียญมาเราก็หยอดบาทละหนึ่งบาทก็ได้นะครับก็แล้วแต่บุญและศรัทธาของ ผู้ที่มีจิตปัจจัยต่างๆนะครับก็อย่าลืมนะครับแวะไปดูไปชมกันนะครับถ้าใครอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับแถวจังหวัดยะลานะครับก็ไปชมไปเที่ยวหาชมกันได้นะครับตอนนี้เขาก็ถึง ยะลาแล้วนะครับไปถึงยะลาเรียบร้อยนะครับแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าถึงวันไหนนะครับถึงวันไหนเขาทำกิจกรรมถึงวันไหนก็น่าจะ หลายวันอยู่นะครับหลายวันอยู่นะครับเผื่อพี่น้องเดินทางมาทางไกลนะครับก็ ก็อาจจะไปทำบุญนะครับอาจจะไปทำบุญไม่ทันเขาก็เลยจัดหลายวันนิดหน่อยนะครับก็ไปร่วมทำบุญกันนะครับไปร่วมทำบุญกัน มีเยอะแยะมากมายนะครับจะมีของกินอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าปีที่แล้วผมเคยไปอยู่นะครับแต่ปีนี้ผมไม่ได้ไปนะครับปีนี้ปฏิบัติหน้าที่ ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ที่สำคัญเหมือนกันนะครับแล้วก็ ไป ชักพระไปรปภเรือชักพระอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งนะครับที่เราต้องทำต้องปฏิบัตินะครับหลายๆครั้งนานๆทีนะครับอ่ะก็จะอธิบายอีกนิดนึงนะครับหลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะครับไม่ใช่บุญกฐินนะครับไม่ใช่บุญผ้าป่า นะครับอันนี้ก็เป็นบุญบุญออกพรรษานะครับเขาเรียกว่า ชักพระนะครับชักพระก็ทำรถพระนะครับแล้วก็ไปตั้งรถพระไว้ตรงสนามบอลนะครับแล้วก็ใครมีจิตศรัทธานะครับเวลาเดินผ่านไปแลกเหรียญเขาก็จะเอามาหยอดใส่บาตรพระ นะครับก็จะมีอยู่เป็นร้อยๆคันนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับอันนั้นเป็นบุญเป็นงานประจำปีนะครับทุกวัดนะครับทุกวัดต้องทำรถพระขึ้นมานะครับแล้วก็ไปตั้งนะครับทุกปีนะครับนะก็ให้เข้าใจตามนี้นะครับประเพณี ของคนภาคใต้นะครับคนภาคใต้คนในพื้นที่นะครับคนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเองนะครับโอเคนะครับก็อธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับหลายๆครั้งหลายๆคนนะครับก็ไม่เคยเห็นนะครับผมก็ได้นำเรื่องราวนะครับมาถ่ายทอดให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ชมได้ฟังกันนะครับว่าแนวทางการทำบุญหรือว่าการ ที่ชาวบ้านมารวมตัวกันนะครับที่เป็นสร้างเรือพระขึ้นมานะครับสร้างไปทำไมนะครับทำไมต้อง ดึงรถอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับผมก็ได้อธิบายมาให้ฟังคร่าวๆนะครับการชักพระก็เป็นประเพณีนะครับมันเป็นประเพณีสำหรับคนพื้นที่นะครับคนพื้นที่ที่เป็นชุมชนไทยพุทธนะครับให้เข้าใจตามนี้นะครับก็มีเรื่องราว มาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังกันนะครับคร่าวๆโอเคนะครับขออนุญาตปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณที่ดูจนจบนะครับก็แนวทางการ บุญกุศลนะครับก็ขอให้กลับไปหาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับขอบคุณที่ดูขอบคุณที่สนับสนุนขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ